การแข่งขันในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณทางเมกะบางนาด้วยครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดการแข่งขัน
ไล่ขอบคุณสปอนเซอร์
ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่ ให้การสนับสนุนนอกจากเมกะบางนาจะมีคาร์เป็ตมาสเตอร์นะครับ Switch Rain Tree Resident Hotel เขาใหญ่นะครับโมโม่พาราไดซ์พูม่า Iconic Vinyl Studio Wilson ซี บี โอ Victory Partner ซี ยู เอส อี Sport Enterprise Prince Hospital สุวรรณภูมิ นอกจากแข่งขันผู้หญิงในช่วงเช้าแล้วนะครับในช่วงบ่ายจะมีการแข่งขันของ รุ่นประชาชนชายนะเมื่อวานแข่งขันจบในรอบที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะแชมป์ก็คือทีมชูดิดอทเอ็กเซ่ต้องดูว่าวันนี้ในรอบที่สองเนี่ยจะสามารถรักษาแชมป์ไว้ได้หรือไม่ เกมการแข่งขันในคู่ต่อไปนะครับจะเป็นทาง เดี๋ยวหลังจากจบการแข่งขันในคู่นี้นะครับ ก็จะเป็นใน กลุ่มที่ กลุ่ม B นะครับในเกมที่สอง เกมเริ่มกันครับ ชูดิตยิงไม่ลง ศรีปทุมไม่สามารถแพ้ในเกมนี้ได้นะครับถ้าเกิดแพ้จะตกรอบทันทีถ้าชนะต้องไปลุ้นใน คู่ระหว่างชูดิตกับ ที โอ เอ นะฮะ ตอนนี้ศรีปทุมเกมแรกแพ้ทาง ที โอ เอ มา สิบหกต่อสิบแปด ชูดิต เข้ามา baseline แล้ว fadeaway ยิงไม่ลงเข้ามา rebound ไว้ได้ ชูดิต spin move แล้ววางลงไป ไล่มาเป็น สองเท่ากัน ศรีปทุม สายฟ้าสองคะแนนไม่ลงชูดิต rebound ได้มาให้ข้างนอกยิงสองคะแนนไกล ลงไปครับ สี่ต่อสอง ศรีปทุม สี่เท่ากันครับ ชูดิต ตัดในมาเพื่อนยังไม่ให้แล้วข้ามมาวางขวาไม่ลงสาม rebound ลงไม่ได้ สองคะแนนไม่ลง ยังตาม rebound ได้ครับห้าสิบเก้ายิงลงไป เบอร์สิบเอ็ดครับชูดิต ข้ามซ้ายได้ฟาวล์ อาจารย์บอกฟาวล์ก่อนครับ จะได้เปิดบอลเข้าเล่น นะฮะชูดิตครับยี่สิบแปด hand off มาที่หมายเลขสิบเอ็ดยิงไกลสองคะแนน อย่างแรงไปครับตรงนี้สายฟ้าเบอร์สิบ rebound มาได้มาให้เบอร์ยี่สิบห้า มาที่เบอร์สิบยิงไกล สองคะแนน in and out ออกมาและยี่สิบห้าตาม rebound ลงไป มาที่เบอร์สิบเอ็ดของชูดิตพยายามเรียกเพื่อนมาสกรีน แล้วมาให้ที่ห้าสิบเก้า ข้ามขวาวางได้ฟาวล์ ตอนนี้ทางชุดิตนำอยู่หก ต่อห้า ศรีปทุมชนะเพื่อรอลุ้นครับแต่ถ้าแพ้กลับบ้านทันที อับชุดิตหนีออกเป็นเจ็ดต่อห้า ศรีปทุมเบอร์สิบอยู่ใต้แป้นเคาะแล้วหมุนแล้วยิงไม่ลงเก็บได้โดยเบอร์เก้า rebound ได้ของชุดิตมาให้เบอร์ ห้าสิบเก้า spin move วางขวาลงไป เหนียวเป็นสามคะแนนครับ ศรีปทุม เลสิโพเข้ามาซ้ายใต้แป้น เบอร์ยี่สิบแปดครับมาให้ห้าสิบเก้าได้ไหมยังได้อยู่ แล้ว fadeaway in and out ออกมา มาที่เบอร์สิบ ยี่สิบห้าข้ามขวาวางลงไป เจ็ด ต่อแปดเหลือแค่แต้มเดียวครับ มาครับทางชุดิต ได้อยู่ครับ ข้ามปล่อยซ้ายไม่ลง rebound ได้ศรีปทุม หมายเลขยี่สิบห้า back step ได้ชุดสองคะแนนแรงครับ ห้าสิบเก้า rebound ได้ ห้าสิบเก้า รอจะข้ามแล้วหยุดยิงลงไป ยี่สิบห้า rebound ครับ ยี่สิบห้า ฟาวได้ฟาวครับได้ฟาว ชุดิตข้ามมาแล้วหยุดยิงไม่ลง บอลออกไปครับ ก่อนนี้เป็นการแข่งขันของรายการ ทรี เอ็กซ์ ทรี เอ็กซ์ เอ Premier Thailand นะครับในรุ่นประชาชนหญิง ซึ่งเราจะแข่งเพื่อหาตัวแทนไปร่วมการแข่งขันรอบเพลย์ออฟที่ประเทศญี่ปุ่นต่อไป จะไปพบกับทีมจากญี่ปุ่น นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย แล้วก็เวียดนาม ในเดือนกันยายนครับ ซึ่งการแข่งขันในรอบคัดเลือกที่ประเทศไทยนี้จะจัดขึ้นที่เมกะบางนา ตลอดเดือนสิงหาคมจนถึงวันที่หนึ่งกันยายน โดยวันเสาร์จะเป็นการแข่งขันรุ่นประชาชนชาย และวันอาทิตย์เป็นประชาชนหญิงในช่วงกลางวัน และเป็นประชาชนชายในช่วงบ่าย มาชมเกมกันต่อครับ ศรีปทุมแปด ชูดิตสิบคะแนน และได้ฟาวล์ลงครับ มาลุ้นว่าจะหนีออกเป็นสามคะแนนได้หรือไม่ การแข่งขันในคู่นี้เหลือเวลาอีก ห้านาทีสิบเก้าวินาที ครับเหนียวเป็นสามคะแนนครับตอนนี้ศรีปทุมต้องการอีกสามคะแนนเพื่อตีเสมอ ให้มาเบอร์สิบหกข้างในวางขวาลงไป ห้าสิบเก้าชุดิตครับขอขวาจัมสต็อป ไม่ลงแต่เป็นบอลของ ศรีปทุม เบอร์ห้าสิบเบอร์สิบหกครับ หยุด ให้ hand off มาที่หมายเลขสิบยิงไกลสองคะแนนลงไป สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ได้บุกต่อครับ ครับยี่สิบแปดชุดิต kick out มา ข้ามมาให้ใต้แป้นพลาดไปครับ ศรีปทุม มาหมายเลขสิบ ซ้ายแล้ว spin มา hook ไม่ลง อยู่ที่หมายเลขสิบเอ็ดของชุดิตยิงไกลสองคะแนนลงไป หนีเป็นสิบสามต่อสิบเอ็ด ทางศรีปทุมถูกเตือนเป็น warning delay game นะครับ ถ้าเกิดทำบอลอีกฝ่ายหนึ่งทำคะแนนได้แล้วจะต้องเก็บบอลเล่นทันทีไม่สามารถปล่อยให้บอลออกได้ ถ้าเกิดขึ้นอีกจะเสีย technical foul ศรีปทุมได้บอล เบอร์สิบหกข้ามซ้ายตันอยู่แล้ว fadeaway ยิง แรงไม่ลง rebound ได้โดยชูดิต อ่ะครับ ทางชูดิต ข้ามขวา ยิงไม่ลง rebound ได้หมายเลขหก หยุดยิงไม่ลง นะครับทางชุดิตยัง rebound บอลไว้ได้ครับเป็นหมายเลขสิบเอ็ด ห้าสิบเก้าหลอกยิงแล้วข้ามซ้ายวางลงไป ครับสามคะแนนครับ แต้มห่างอยู่สามคะแนนตอนนี้เหลือสามนาทียี่สิบหกวินาทีและวางขวาไม่ลง
โทรศัพท์จะระเบิดแล้ว โมโมอยู่นี่นะ
โม่ก่อนเลย อาจจะลงกัน
ไม่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นเปล่าแล้ว กี่รางวัล
โม่ก่อน
กี่รางวัลรางวัลเดียวก่อน แล้วก็
เดี๋ยวหลังจากคู่นี้นะครับ ทางผู้สนับสนุนใจดีโมโม่พาราไดซ์มี gift voucher มาแจกนะครับผม เป็น gift voucher มูลค่าสองร้อยบาทนะฮะ ใครที่ยืนอยู่ชั้นสองชั้นสาม สามารถลงมาร่วมเล่นเกมเพื่อรับรางวัลได้เลยนะครับ มีพวงกุญแจมีของรางวัลจากโมโม่พาราไดซ์มีถุงเท้านะฮะ จากทางเอ็กเซ บัตรโมโม่มูลค่าสองร้อยบาทเมื่อได้รับแล้วสามารถใช้ได้ทันทีเลยนะฮะที่ร้านโมโม่ชั้น สองของเรา เอาครับมาดูเกมก่อนหมายเลขห้าสิบเก้า หยุดยิงขวาลงไป นำเป็นสิบห้าต่อสิบสองครับ สายฟ้ายิงไกลสองแนวลงไปครับ เหลือคะแนนเดียวสำหรับศรีปทุม ขอคะแนนเดียวเพื่อเสมอห้าสิบเก้าจะทำแต้มหนีได้หรือไม่วางขวาไม่ลง ยัง rebound ไว้ได้ครับศรีปทุมสายฟ้าหมายเลขสิบสองคะแนน สั้นยี่สิบห้า rebound ได้แล้วให้มา no look pass and tying game แต้มเท่าสิบห้า ได้ฟาวล์ หมายเลขสิบเอ็ดชุดยิงไกลสองคะแนน in and out ออกมาแล้วตามไป rebound เป็นบอลของ ศรีปทุม ห้าเท่ากันครับเหลือสองนาทีสิบสองวินาที สิบหกมาให้ยี่สิบห้าแล้วบาวบอลข้างในยิงชิงแป้นไม่ลงแรงไป rebound ได้โดยหมายเลขหก no look pass มาให้ยี่สิบห้าวางลงได้ฟาวล์ เอาครับศรีปทุมพลิกนำมาเป็น สิบหกต่อสิบห้า ครับในสองนาทีสุดท้าย ท้ายลูกนี้ยิงลงจะหนีเป็น สิบเจ็ดต่อสิบห้า ชนะเพื่อลุ้น แต่ถ้าแพ้กลับบ้านทันทีครับ โดนพลาดไปแต่ยัง rebound ไว้ได้สั้นสามไม่ลงหมายเลขยี่สิบห้า สิบเก้า rebound มาชุดิต พาบอลออกมาให้ยี่สิบแปด hand off หยุดข้ามวางได้ฟาวล์ เป็นฟาวล์ทีมครั้งที่ห้าของศรีปทุม ฟาวล์ทีมห้าครั้งเท่ากันนะครับทั้งสองทีม เสมอสิบหกเท่า หมายเลขหก หลอกข้ามแล้วฮุกขวาไม่ลง ยังได้บอลอยู่ที่ศรีปทุมให้มาโดนแย่งได้ชูดิต ชูดิตข้ามซ้าย จังหวะแรกจับบอลไม่ดีได้ยิงสองคะแนนไกลไม่ลงอีกนะออกมาชูดิตให้มาเบอร์เก้าวางลงไปไม่ลง ยังกิริบาไว้ได้ ชูดิต มาให้หมายเลขห้าสิบเก้ายิงสองคะแนน ลงไป สิบแปดต่อสิบหกครับ ชูดิตต้องการสามคะแนนเพื่อจบเกม ศรีปทุมสองคะแนนเพื่อเสมอ ศรีปทุม เบอร์สิบให้เบอร์ เบอร์สิบข้ามซ้ายวางไม่ได้ฟาวล์ลูกนี้ Shot clock violation เป็นเวลานอกของทางชูดิตครับ ลูกเมื่อสักครู่นะครับทางนักกีฬาพยายามจะบอกกรรมการว่าเป็นการเปลี่ยนครอบครองบอลไปแล้วแต่กรรมการว่ายังไม่เปลี่ยนครอบครอง แต่ถ้าเปลี่ยนครอบครองไปแล้วก็ต้องออกมานอกสามแต้มถึงจะทำคะแนนได้อยู่ดีครับ ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนการครอบครองบอลจะต้องพาบอลออกนอกเส้นโค้งสองคะแนนก่อนนะฮะถึงทำถึงจะบุกเข้าไปทำคะแนนได้ อ่ะครับมาชมเกมต่อหนึ่งนาทีห้าวินาที ชูดิตสิบแปดศรีปทุมสิบหก บอลที่ชูดิตห้าสิบเก้า hand off มาหมายเลขสิบเอ็ด ถ่ายไปหมายเลขเก้าล้อ baseline มาแล้วบอลหลุดมือครับอืม ครับเป็นศรีปทุมครับต้องการสองคะแนนเพื่อเสมอก่อนฮะ ห้าสิบห้าวินาทีสุดท้ายอยู่ที่เบอร์สิบ ให้มาหมายเลขสิบหกข้างในแล้วลูกนี้ยังได้อยู่ มันมียี่สิบห้า ข้ามมาวางไม่ลง เดี๋ยว ลูกนี้ยังไม่เคลียร์ เอาลูกนี้อย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับถ้ามีการเปลี่ยนการครอบครองจะต้องออกมาก่อน สุดท้ายก็อยู่ที่ดุลดุลยพินิจของกรรมการครับ ลูกนี้เป็น Offensive Foul ของทางชูดิดราก้อนครับฟาวล์ทีมครั้งที่หก เหลือ สามสิบสองจุดหนึ่ง วินาที เอาครับศรีปทุม หมายเลขยี่สิบห้า ให้หมายเลขสิบยิงสองคะแนน ลงสิบแปดแต้มเท่ากันครับ เหลือสิบเก้าวินาที ถ้าวางลงไป หมายเลขสิบเอ็ดข้ามมาคลิกมาให้ห้าสิบเก้าข้ามเข้าไป spin move ยิงอีกหนึ่งออกมายังเป็นบอลศรีปทุมหกวิสุดท้าย เบอร์ยี่สิบห้าข้ามขวาหยุดยิง ไม่ลงหมดเวลาการแข่งขันครับเสมอกัน ต้องมาลุ้นในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ ในต่อเวลาพิเศษฟาวล์ทีมจะนับต่อเนื่องนะฮะ ส่วนใครที่ทำได้สองคะแนนก่อนจะเป็นผู้ชนะ ไม่มีเวลากำหนด ศรีปทุมนะครับถ้าข้ามไปแล้วได้ฟาวล์ก็ได้ยิงโทษสองครั้งทันที ทางชุดจะต้องเซฟฟาวล์ดีๆครับไม่งั้นมีโอกาสที่จะแพ้ในช่วงต่อเวลาสูงมาก ซึ่งทาง ชุดิตจะได้ส่งบอลเข้าเล่น เพราะว่าตอนเริ่มต้นเกมเป็นทางศรีปทุมนะครับเป็นทีมเปิดที่เปิดบอลก่อน จะยิงสองเพื่อปิดเกมเลยหรือไม่ครับเพราะเบอร์ ตอนนี้ชูดิตทั้งสามคนยิงนอกได้ทั้งทั้งหมดเลยฮะ ของศรีปทุมก็ยิงนอกได้ทั้งคู่ แล้วยิงสองคะแนนไกลไม่ลง rebound ได้ศรีปทุมยี่สิบห้า hand off มาที่เบอร์หก มาที่เบอร์สิบขอซ้ายข้าม วางไม่ลงสามลงไป ขอแค่หนึ่งแต้มศรีปทุมชูดิตต้องการสองคะแนน ชูดิตหมายเลขเก้า ตรงนี้ backdoor มาสวยแล้วให้มา บอลเข้ามือทางศรีปทุมแล้วหลุดมือ มาทางชูดิต บอลเข้าศรีปทุม หลอกให้เบอร์หก ลูกนี้ครับถ้าขึ้นเลยก็น่าจะจบไปแล้วฮะแต่จ่ายให้เพื่อนสายฟ้า หยิบบางซ้ายไม่ลงเป็นบอลของศรีปทุมอีกครั้ง Shot clock violation เมื่อกี้ทางสนามเฮลั่นแล้วฮะแต่ไม่ยิงแต่จ่าย เป็นบอลชุดอีกครับมีโอกาสบุกอีกหนึ่งครั้ง มาครับดูว่าใครจะชนะ แล้วศรีปทุมแย่งบอลมาได้ วางลงไป ศรีปทุมชนะไปด้วยสกอร์ ยี่สิบต่อสิบแปด ครับศรีปทุมต้องไปลุ้นในคู่ต่อไปครับว่าชูดิตจะ ชนะทาง ที โอ เอ หรือไม่ ครับ เดี๋ยว